มันเป็นคืนที่เงียบสงบ คุณนั่งอยู่ในห้องของคุณกับทีวีเครื่องหนึ่งกำลังนั่งดูรายการโปรดของคุณเลย ทันใดนั้นก๊อกก๊อกก๊อกดูเหมือนว่าคุณจะมีแขกมาหาคุณด้วยล่ะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่แปลกมากเลย ควรจะให้เขาเข้ามาดีไหมอ่ะ ควรไหม เอาล่ะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมที่ชื่อว่า LET ME IN ให้ฉันเข้ามา ผมไม่ได้อัดอะไรมาสักพักหนึ่งแล้วนะ เพราะว่าผมป่วยหนักเลย เสียงหายหมดเลยอ่ะ ตอนนี้ก็ยังมีเสียงแหบๆอยู่บ้าง ไม่รู้จะรอดไหม แล้วมันจะมีอะไรมาทดสอบเสียงได้ดีไปกว่าการเล่นเกมผีล่ะจริงไหม มาเริ่มเลยดีกว่า เสียเวลา หวังว่า โอ บี เอส จะไม่แกล้งอะไรผมอีกแล้วนะ เกมที่แล้วที่อัดไปเสียงก็หายไปตั้ง เก้าสิบ นาที คนนี้เป็น visual novel เหรอเนี่ย ฉันคิดถึงเธอจังเลยอ่ะ ถ้าเพียงแต่ว่าฉันอยู่ที่บ้านในคืนนั้นล่ะก็ ไม่รู้เลยว่าเธอหายไปไหนแล้ว แต่ว่าฉันเชื่อนะ ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ สักที่หนึ่งน่ะ ผมไม่เคยเล่นสไตล์ visual novel ลงช่องเลยใช่ไหมเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันผ่านมานานแค่ไหนแล้วตั้งแต่เธอหายตัวไป จำเวลาจำอะไรไม่ได้แล้ว ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ สิ่งเดียวที่มันยังทำให้ฉันเนี่ยผ่านวันต่อวันไปได้เนี่ยก็คือ ความทรงจำ ความทรงจำเกี่ยวกับเธอ อู้ ก็ดีนะ visual novel อ่า ทีวีโชว์เรื่องโปรดของฉันเลย แสงจ้าๆกับจอที่กระพริบไปมา มันทำให้ฉันรู้สึกสงบจังเลย ฉันรู้สึกปลอดภัยที่นี่ บ้านของฉันมันก็คือปราสาทของฉันใช่ไหมล่ะ อันนี้เป็นเสียงในหัวนะเขาพูดกับเรา หลับตาลงซะ แล้วได้ยินอะไรบ้างล่ะ ฉันเนี่ย ได้ยินเสียงของรายการทีวีโปรดของฉัน ฉันได้ยินเสียงนาฬิกาบนกำแพงกำลังติ๊กตอกติ๊กตอกไปมา แล้วนายล่ะ รู้หรือเปล่าว่านายอยู่ที่ไหน ตอนที่นายหลับตาลงไปน่ะ ฉันจำได้ว่าห้องของฉันเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ที่จริงแล้วนะ ห้องหลายๆห้องเลยก็หน้าตาแบบนี้แหละ แต่ว่าห้องของฉันเนี่ยมันทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัย แล้วนายล่ะ อยู่คนเดียวหรือเปล่า โอ้ มีช้อยด้วยเหรอ อืม ก็อยู่คนเดียวนะ ไม่มีใครอยู่กับเรานี่ นอกจากเสียงในหัวที่เรามโนไปเอง ใช่แล้วล่ะ ฉันอยู่คนเดียว นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำ มันเป็นเวลาตีสองสิบนาที ตอนที่มีใครสักคนเนี่ยมาเคาะประตูบ้านฉัน ใครกันนะ มากันซะป่านนี้เลย ต้องไปดูสักหน่อยแล้ว มาแล้วแขกของเรา สวัสดีฮะ คุณเพื่อนบ้าน กลิ่นมันเหมือนกับมีอะไรเน่าอยู่ข้างนอกประตูบ้านฉันเลยอ่ะ ฉันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย แต่ว่าสัมผัสได้ว่ามีใครสักคนเนี่ยกำลังยืนอยู่หลังประตูนั่น เพื่อนบ้านหรือเปล่าเขามาบ่นว่าเราเปิดทีวีเสียงดังตอนตีสอง บางทีฉันน่าจะไปเปิดประตูดูสักหน่อยนะ อืม ผมเล่นแบบซื่อๆไปก่อนแล้วกันนะ ทำตามที่มันควรจะทำ หรือว่าส่องรูก่อนดีส่องรูก่อนดีกว่ามา ไม่มีใคร ไม่มีใครอยู่หลังประตูเลย แต่ว่า ฉันเนี่ยสัมผัสได้ถึงกลิ่นเน่าๆที่มันค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วอะ แล้วมันก็มาข้างหลังฉันแล้ว อ้าว แถมได้ยินเสียงเบาๆมาจากท่อระบายอากาศในห้องครัวด้วย หรือว่าฉันจะคิดไปเองกันนะ หนูหรือเปล่า น่าจะใช่ละมั้ง หรือว่าจะเป็นใครบางคนหรืออะไรบางอย่างพยายามจะเข้ามาในบ้านของฉันกันนะ เราเป็นอพาร์ตเมนต์ใช่ไหม มันจะเข้ามาในบ้านของฉันแล้วก็ไปซ่อนที่ไหนสักที่หนึ่ง จนกระทั่งฉันไปเข้านอน แล้วมันก็จะกินไส้ฉันจากข้างใน อย่างช้าๆ อย่างสงบ อย่างเงียบๆ เหมือนกับพวกหนูที่กินอาหารในห้องครัวตอนกลางคืน เข้าบ้านเรามาเรียบร้อยแล้วแน่เลยเนี่ย แต่ว่าฉันไม่ควรที่จะตื่นตระหนกเกินไปนะ ฉันยังอยู่ในบ้านของฉัน ได้ยินไหม เสียงในห้องครัว ไม่มีสิ่งไหนสามารถแตะต้องฉันได้ทั้งนั้น ถ้าฉันยังอยู่ที่นี่ บ้านของฉันก็คือปราสาทของฉัน แฟนสาวเราหรือเปล่า อาจจะกลับมาแล้วก็ได้นะ ฉันรู้สึกปลอดภัยที่นี่ เปิดประตูไหม หรือว่าถอยหลังไปดีล่ะ มันเข้ามาในบ้านของเราแล้วนี่ ถ้าเปิดไปก็คงไม่เจอใครแล้วมั้ง เออ เปิดก่อนดีกว่า เอียด หวัดดีฮะ ใครมาเอ่ย แต่ว่าก็ไม่มีใครอยู่หลังประตูเลย แต่ว่ายังได้กลิ่นอยู่เลยนะ กลิ่นเน่าๆอ่ะ บางที บางทีใครสักคนที่ยืนอยู่หลังประตูนั่น อาจจะหาทางเข้าอื่นเจอแล้วก็ได้ ที่จะเข้ามาในบ้านของฉัน ก็คือเข้าท่อมาแล้ว ผู้คนเนี่ยชอบคิดว่าสิ่งที่เลวร้ายมันแอบอยู่ในความมืด ฉันไม่คิดงั้นหรอกนะ ฉันเนี่ยรู้สึกปลอดภัยในความมืด นั่นไงมืดสมใจเลยไหมเนี่ย นี่เราปิดไฟหรือว่าใครปิดให้เราเนี่ย ไม่คอมเมนต์ด้วยนะ ตอนนี้ฉันกลับไปดูรายการทีวีโปรดของฉันดีกว่า <sighs> ที่เอ้ยทำไมมัน ขึ้นบั๊กสีเขียวมาซะแล้ว รายการโปรดของฉันเลย แสงจ้าๆกับจอที่กระพริบไปมาทำให้ฉันรู้สึก ปลอดภัยสงบ เอ๊ะนี่เราลูปหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเรารู้สึกเหมือนเรากำลังติดบั๊กเรื่อยๆแล้วล่ะ ฉันรู้สึกปลอดภัยที่นี่ แม้แต่ในความมืด อ๋อคลิกขวาคือ save เหรอ หลับตาลงสิ ได้ยินอะไรไหม อ๋อนี่เราเริ่มใหม่แล้วเหรอคือเราได้ good ending ใช่ไหมหรือยังไงหรือมัน reset เราหรือเราแพ้ งั้นผม save ก่อนนะเพื่อความปลอดภัยช่องที่หนึ่งอ่ะ Return ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสียง อ๋อโอเคมันยังไม่จบมันไปต่อมันแค่ loop ประโยคเดิมหลับตาแล้วบอกว่า ได้ยินเสียงช้าๆมาจากห้องครัว รอบนี้มาจากห้องครัวแล้วนะไม่ใช่หน้าบ้านเรา ได้กลิ่นเหม็นเน่ามาด้วยล่ะ มันเป็นเวลาตีสองครึ่ง เมื่อแขกมาเยือน มาแล้วแขกของเรา เหม็นเน่ามาเลย สวัสดีครับคุณเข้ามาในบ้านเราได้ไงอ่ะ Bad ending ให้ฉันเข้ามาซะ โดนจ้วงแน่เลยอ่ะ โอเคผมใจร้อนไปหน่อย ถ้าไปต่ออีกหน่อยก็ได้ Bad ending แล้ว มาเริ่มใหม่นะมาลอง choice อื่นกันดูไม่น่าจะมีหลาย ending หรอกมั้งมันมีแค่ให้เลือกแค่สองครั้งเองนี่ งั้นถ้าเรากด skip ไปเลยก็จะไปตรง choice เลยใช่ไหม นี่รูปเรากับแฟนสาวของเราผมว่าน่าจะเป็นแฟนสาวเราแหละเธอตายแล้วก็กลับมาหาเรา โดนใครสักคนบุกบ้านหรือเปล่ามาขโมยของอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ทำร้ายผมข้ามไปเลยนะ skip แล้วก็มันถามว่าอะไรนะเราอยู่ตัวคนเดียวใช่ไหม เอ่อคนเดียวไปก่อน ใช่แล้วล่ะฉันอยู่คนเดียว ก๊อกก๊อกก๊อก นะ มาที่หน้าห้องเราก๊อกก๊อกก๊อก รอบนี้ไม่ส่องแล้วดีกว่ามาเปิดประตูเลย เอียดสวัสดีครับ กลิ่นเหม็นเน่าเนี่ยมันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว อะไรกันนะซ่อนอยู่ในความมืด ใครกันนะมาเยี่ยมฉันเอาป่านนี้ สวัสดีฮะ ทำไมมาดึกจังเลยล่ะ โอ้ ผมต้องขอโทษด้วยนะที่มารบกวนคุณน่ะ หน้าตาไม่เหมือนแฟนสาวเราเลยอ่ะ นี่แขกเนาะ คืนนี้มันดูเหมือนว่าจะเป็นคืนที่สงบมากเลยนะ เออคุณเป็นใครหรอ ทำไมคุณถึงมาที่บ้านผมล่ะ โอ้ผมต้องขอโทษด้วยผมต้องขอโทษด้วย ปกติแล้วผมจะชอบเดินไปมาในยามค่ำคืนน่ะไปนู่นไปนี่ กำลังตามหาใครสักคนที่ผมสามารถไปเยี่ยมได้ เยี่ยมไปทั่ว บางคนก็ปิดประตูใส่หน้าผม อ๋อนั่นมันน่าเศร้าจังเลยอ่ะ เออผมอยากให้เรียกว่า ผมเนี่ยชอบที่จะเคาะประตูก่อนเข้ามานะทุกทีอ่ะ เพราะว่ามันมีประตูเยอะเหลือเกิน มีผู้คนเยอะเหลือเกิน มีวิญญาณที่หลงทางเยอะเหลือเกิน คือคุณจะพาแฟนสาวมาส่งบ้านผมเหรอ บางประตูเนี่ยมันก็เข้าไปง่ายนะ บางวิญญาณเนี่ยก็ไม่แคร์เลยหรือว่าเราตายแล้ว แต่บางคนก็ใจดีนะ ที่จะให้ผมเข้าไป คนแบบนั้นเนี่ยปกติแล้วจะเป็นคนที่เป็นมิตร ที่จะ เป็นมิตรกับเหล่าแขกอะ ผมชอบที่จะไปเยี่ยมผู้คนที่บ้านของเขา เมื่อตอนที่เขาอยู่คนเดียว แต่ว่าเมื่อค่ำคืนมันจบแล้วเนี่ยผมชอบที่จะ ผมชอบที่จะไปซ่อนในที่มืดๆหลายๆที่ ที่ที่ไม่มีใครสามารถตามหาผมได้ จนกระทั่งถึงคืนที่สงบสุขคืนต่อไป เพื่อที่ว่าผมจะได้ไปเยี่ยมคนอื่นต่อ คนอื่นที่ใจดีกับเหล่าแขก เอ่อภรรยาของผมก็ใจดีกับแขกเหมือนกันนะ อ่าใช่แล้วล่ะ อ๋ออย่าบอกนะว่าคืนนั้นเนี่ยภรรยาของเราเนี่ยเขาปิดประตูใส่หน้าคนนี้ก็เลยโดนจ้วงแบบเราตอนที่เป็น bad ending รอบที่แล้ว แขกมาเยี่ยมซ้ำ อ่าใช่แล้วล่ะผมเนี่ยได้รู้จักกับภรรยาของคุณด้วยนะ เธอเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจดีเหมือนกัน คุณเนี่ยโชคดีเหลือเกินนะที่ได้คนคนนั้นน่ะมาเป็นภรรยาของคุณ เธอเนี่ยใจดีอ๋อโอเคเธอเนี่ยให้ผมเข้ามา ตอนที่ผมเนี่ยเคาะประตู ประตูนั้นน่ะมันเป็นหนึ่งในประตูที่เข้าง่ายเหลือเกิน แล้ว คุณทำอะไรกับภรรยาของผมอ่ะ อ่า ผมเนี่ยขอพูดตรงๆกับคุณเลยนะ รู้อะไรไหม ที่จริงแล้วอ่ะผมไม่ใช่คนที่ดีหรอกนะ ผมชอบคืนที่มันสงบสุข แบบคืนนี้ คืนสงบสุขแบบเนี้ยผมมักจะ มักจะชอบหยิบของขวัญไปด้วยอ่ะ เมื่อผมจากไปแล้ว เพราะว่ามันดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่ใจดีมากเลยที่จะมอบของขวัญให้กับแขกของคุณ ก็คือถ้าเราไม่ให้ของขวัญด้วยก็จะลักพาตัวเราไปว่างั้นเถอะ ซึ่งปกติแล้วมันมักจะแตกต่างกันตลอดเลย ของขวัญน่ะ แต่ว่าบางครั้งคนที่ผมไปเยี่ยมพวกเขาก็ไม่หรอกนะ ไม่อยากให้ของขวัญ ซึ่งมันก็ ดูไม่ใจดีซะเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาของขวัญไปด้วยตัวเอง เออเอออืม ผมไล่เขาไปก่อนนะ ได้โปรดไปเถอะ อ่า นั่นมันช่าง นั่นมันช่างไม่ใจดีเลยนะ อุ้ย ผมเนี่ยผิดหวังในตัวคุณมากเลย แต่ว่าผมก็ยังต้องการที่จะ นำของขวัญไปอยู่ดีนะ รู้อะไรไหม ของขวัญเนี่ยมันคือสิ่งที่สำคัญมากเลยล่ะ โอ้ยทำอะไรเราเนี่ย ผมต้องขอโทษด้วยนะ ถ้าผมทำให้คุณต้องเจ็บตัวนะ ผมแค่ โอ้โอ้ยโอ้ย ผมแค่ต้องการของขวัญของผมเท่านั้นเอง คุณไม่อยากเห็นผมเนี่ย คุณไม่อยากเห็นผมใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นผมจะเอาดวงตาของคุณไป โอ้ยโอ้ยโดนควักลูกตาไปแล้ว มันเป็นเวลาตีสองสี่สิบนาที ตอนที่แขกได้จากไป เป็นค่ำคืนที่สงบมากเลย แต่ว่าฉันไม่สามารถที่จะมองเห็นอะไรอีกต่อไปแล้ว เขาเอาตาของฉันไป ฉันเนี่ย ฉันเนี่ยสามารถที่จะนอนบนพื้นแล้วก็รอให้ตายช้าๆได้ เอาไปแค่ดวงตา ไม่ให้เข้ามา ถ้าทำเป็นถ้าตีเนียนเป็นไม่สนเขาก็จะแอบเข้ามา ถ้าสนใจแล้วไม่ให้เข้าก็จะขโมยของขวัญเราไป แฟนสาวเราก็น่าจะโดนแบบเดียวกันน่ะ แต่ไม่น่าจะโดนแค่ดวงตาน่าจะโดนไปทั้งร่างกายเลยเอ้าไปต่อ รอบนี้ผมจะลองให้เขาเข้ามานะ สกิปไปเลย ตัวคนเดียวก่อนนะ ปึ๊บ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 ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู ก่อนนะมันก็เกิดได้บ้างแหละเหตุการณ์แบบนั้นน่ะ ปกติผมชอบเคาะก่อนนะ มีประตูเยอะเหลือเกิน มีผู้คนเยอะเหลือเกิน โอเคประโยคเดิม โอเคเข้ามาเลยครับ คุณต้องการน้ำชากับคุกกี้ด้วยไหมแต่ว่าผมไม่ได้เตรียมอะไรไว้ให้เลยนะผมแค่ดูทีวีอ่ะ อ่า ผมเนี่ย โล่งอกจังเลยนะที่คุณน่ะ ที่คุณน่ะเป็นคนใจดีกับแขกของคุณ บางทีผมสามารถที่จะ บางทีผมสามารถที่จะเข้าไปแบบปกติได้แล้ว มาเลยมามาดูหนังกับเราไหมแต่ว่าผมไม่ได้เตรียมอะไรมาให้เลยนะ มันเป็นเวลาตีสองครึ่งที่แขกเข้ามาในบ้าน มาแม่มาดูทีวีกันไหมเออผมขอ ขอนั่งด้วยได้ไหมอ่ะ โอเคมามานั่งมา อ่า ผมเนี่ยขอบคุณมากเลยนะ มาเร็วมามานั่งกับเรามา คุณเนี่ยดูเหมือนว่า เป็นคนที่เงียบมากเลยนะ ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่เลยอ่ะ เออผมชอบคืนที่มันสงบสงบนะรอบนี้ผมจะแบบใจดีเต็มที่แล้วนะ ใช่แล้วละ ผมก็ชอบคืนแบบนั้นเหมือนกัน ผมชอบคืนที่มันเงียบสงบ คืนที่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น พองั้นแล้ว มันช่าง มันช่างสงบเหลือเกิน มีเวลาให้ไปเยี่ยมเยอะแยะเลยอ่ะ ผมชอบคืนแบบนั้นนะ มันดูเหมือนว่า หลายๆคนก็จะชอบเหมือนกัน ผู้คนเนี่ยก็ชอบช่วงเวลา ช่วงเวลาที่มันรู้สึก ทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกสำคัญเหมือนกัน สำคัญเหมือนกับของขวัญเลยล่ะ อุ้ยโทษ มันช่างดูเป็นสิ่งที่ใจดีมากเลยนะ ในการมอบของขวัญให้กับแขกนะ พวกเขาเนี่ยต่างกันมากเลย ของขวัญเนี่ย อันนี้ประโยคเดิมเนาะ บางคนก็ไม่อยากให้ของขวัญหรอก ปึ๊บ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  คุณจะเอาอะไรมาให้ผมเป็นของขวัญบ้างล่ะ เออ กาแฟสักแก้วไหม ผมมีแค่นั้นน่ะ พอดีผมตังค์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอ้ รู้เลยไหม ของขวัญเนี่ยเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่สำคัญกับคุณนะ ผมไม่คิดว่า ผมไม่คิดว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญกับคุณนะ ผมว่าผมสามารถที่จะ งั้นผมว่าผมสามารถที่จะตัดสินใจเองได้กันแล้วกันนะ หน้าตาของคุณเนี่ยมันดูช่าง คุ้นเคยกับผมเหลือเกินน่ะ ผมเนี่ยสนุกมากเลยนะกับการที่จะมาเยี่ยมคุณน่ะ คืนนี้ ผมอยากได้อะไรสักอย่าง อะไรสักอย่างที่จะจดจำคุณไว้ โอ้ยดึงหนังหน้าเราไปแล้ว ผมจะเอาหน้าคุณไปก็แล้วกันนะ โอ้ยลอกหนังหน้าเราไปแล้ว มันเป็นเวลาตีสองสี่สิบห้าตอนที่แขกเนี่ยได้จากไป ถ้ามีตำรวจหรือเพื่อนบ้านสามารถเข้ามาในบ้านหลังนี้ได้ล่ะก็ เขาก็จะเจอเศษเนื้อนอนกองอยู่ที่พื้นโดยที่ไม่มีหน้า แต่ว่าพวกเขาทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าคงไม่มีใครมาแคร์คนแปลกหน้าที่เงาเงาอยู่คนเดียวคนนี้หรอก คนที่อาศัยอยู่คนเดียวมานานแล้ว ไม่มีใครหาเขาเจอหรอก ไม่มีใครมาหรอก นี่ขนาดใจดีด้วยแล้วนะ ก็ยังโดนลอกหน้าไปเลยอะ เอ๊ะ แล้วมันเหลือให้เราทำอะไรได้บ้างเนี่ย อ่ะลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่ นี่เรายังไม่ได้เลือกอันนี้เลย ไม่แน่ใจสิ อยู่ตัวคนเดียวหรือเปล่านะ อืม ก๊อกก๊อกก๊อก ตีสองสิบนาทีเหมือนเดิมเลย skip ได้แปลว่าน่าจะเป็น choice เดิม เอาวันนี้เปิดประตู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มา น่าเศร้าจังเลย ไม่ค่อยมีใครให้เข้าหรอ ได้โปรด ไปเถอะ แต่ว่านี่มันก็คือประโยคเดียวกับที่เราคุยไปเรื่อยๆก่อนหรือเปล่า ไม่เอาอะ ไม่ให้นั่งแล้ว อ่า งั้นสินะ ไม่ใช่ปัญหาหรอก ผมไม่นั่งก็ได้ ผมขอเดาเลยนะว่าคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนเงียบๆเหมือนเดิมเลยไม่ค่อยคุยเยอะ ผมเนี่ยไม่ค่อยชอบแขกหรอกนะ อืมงั้นเหรอ บางครั้งเนี่ยเรื่องเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นได้แหละ สิ่งที่คุณไม่ได้คาดหวังไว้น่ะ นี่มันทำให้ผมรู้สึกเจ็บปวดเหลือเกินนะ ในแง่หนึ่งน่ะ ผมเนี่ยรู้สึกเศร้านะเมื่อ เมื่อเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้น ผมชอบคืนแบบนี้เหลือเกิน หลายคนก็ชอบเหมือนกัน skip ได้ skip ได้ปึ๊บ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  อยากจะเอาอะไรให้เป็นของขวัญของผมดีล่ะ เมินก่อนเมินรอบนี้ไม่ตอบแล้ว คุณ คุณยังเงียบอยู่เลยอ่ะ ผมรู้นะ ว่าบางคนน่ะ ไม่ใช่คนที่พูดเยอะ กับแขกเท่าไหร่ รู้อะไรไหม คืนก่อนหน้าน่ะผมได้ทำการไปเยี่ยมผู้หญิงคนหนึ่งนะ เป็นผู้หญิงที่มีลูกชาย อ่า นั่นมันก็เป็นการไปเยี่ยมที่เงียบๆเหมือนกัน มันเป็นการไปเยี่ยมที่พวกเขาเนี่ยไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่จะมอบของขวัญให้ กับแขกของเขา อืม ผมก็เลยต้องเอาของขวัญไปด้วยตัวเอง ยังจำเสียงกรีดร้องอันหอมหวานนั่นได้เลยอ่ะ แต่ว่าผมไม่ได้ทำอะไรที่เลวร้ายเลยนะ ผมแค่เอาของขวัญของผมไปเท่านั้นเอง น่าจะเอาลูกชายไปใช่ไหม แม่ผู้น่าสงสารนี่เขาคิดว่าผมเนี่ยจะพาลูกชายของเธอไป แต่ว่านั่นมันฟังดูเลวร้ายแล้วก็เป็นเรื่องที่แย่ๆผมมักจะคิดว่า ผมเนี่ยเป็นคนที่ใจดีนะ เพราะฉะนั้นแล้ว ลูกชายของเธอเนี่ยก็ยังอยู่ในบ้านของเธอ ยังเน่าเปื่อยอยู่ข้างในกำแพงคอนกรีตเหล่านั้นเอาไม่ได้เอาไปแต่ฆ่าทิ้งแล้วฝังกำแพงแทน ในห้องนอนของเธอ เฮ้อ เป็นเรื่องที่ตลกจังเลยนะ เธอเนี่ยก็ยังคงไม่เข้าใจหรอกว่าลูกชายของเธอเนี่ยหายไปไหนแล้วก็ทำไมเอ๊ะเดี๋ยวก่อนสิเราก็ได้กลิ่นเน่าเหมือนกันไม่ใช่หรอมาจากในท่อระบายน้ำเอ้ในท่อระบายอากาศในห้องครัวของเราอะ ลูกชายของเธออยู่ที่ไหนแล้วก็ทำไม ทำไมถึงมีแมลงวันเยอะจังเลยในห้องของเธอ ผู้คนเนี่ยช่างแตกต่างกันเหลือเกิน ผมเนี่ยเชื่อนะว่า บางคนเนี่ยคิดว่า สิ่งเลวร้ายมันเกิดขึ้นกับเขาเพราะว่าเขาเนี่ยสมควรได้รับมัน หรือเพราะว่าเขาทำอะไรสักอย่างที่ผิดไป อ่านั่นไม่ใช่ความคิดที่ถูกต้องหรอกนะ ที่จริงแล้วน่ะสิ่งเลวร้ายมันเกิดขึ้นก็เพราะว่า มันก็เป็นแค่อยู่ดีๆก็เกิดขึ้นมาเป็นเรื่องแรนดอม คุณไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า หรือว่าชั่วโมง เมื่อเดือนก่อนหน้าเนี่ยผมไปเยี่ยมชายชราคนหนึ่งมา เราเนี่ยได้ทำการคุยกันเยอะมากเลยล่ะ มีบทสนทนาที่ดีมากเลย ได้ดื่มชากันด้วย ฮะ ชายคนนั้นเนี่ยเขามอบสิ่งนี้ให้กับผม เป็นของขวัญที่รู้สึกดีมากเลยอะ อะไรล่ะ พูดมาสิ รู้อะไรไหม ถึงผมจะพูดขนาดนี้แล้ว คุณก็ยังเงียบอยู่เลยนะ แล้วคุณก็ไม่พูดเยอะด้วยอะ ผมชอบการมาเยี่ยมนะ การมาเยี่ยมครั้งนี้อะ ผมสามารถที่จะ ผมเนี่ยดีใจเหลือเกินที่ผมสามารถที่จะคุยได้ที่นี่ คุณชอบคุยไหมล่ะ เออ ก็ไม่ชอบคุยกับคนแปลกหน้าเท่าไหร่หรอก อืม คำคำนั้นเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกเจ็บปวดมากเลยนะ ที่จริงแล้วน่ะ มันเป็นเวลาตีสองห้าสิบ ได้เวลาที่แขกจะต้องไปแล้ว เรายังไม่ได้ให้ของขวัญเขาเลยอ่ะ ผมขอโทษด้วยนะ ผมต้องรีบไปแล้วอ่ะ ผมคิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่ใจดีกับคุณมากเลย ถ้าคุณจะเอาอะไรสักอย่างให้ผมเป็นของขวัญน่ะ ผมชอบ ผมชอบคิดนะว่ามันเป็นเรื่องที่ใจดี ที่จะมอบของขวัญให้กันน่ะ ให้กับแขกของคุณ แล้วคุณจะให้อะไรดีล่ะ เออ ก็มีแค่กาแฟกับเมินคำถามเหมือนเดิมอ่ะ อืม เหมือนต่อ เหมือนต่อ อืม ถึงตอนนี้แล้วก็ยังเงียบเลยงั้นเหรอ บางที บางทีผมอาจจะทำอะไรผิดพลาดไปก็ได้ ผมต้องขอโทษด้วยนะ ผมน่าจะสุภาพมากกว่านี้ ทุกๆคนเนี่ยมีสิ่งที่สำคัญกับเขา มีอะไรที่สำคัญกับคุณบ้างไหมล่ะ เฮ้ย ภรรยาของผมยังไงล่ะ งั้นเหรอ ผมก็จำเสียงกรีดร้องของเธอได้เหมือนกันนะ ตอนที่ผมมาเยี่ยมเธอน่ะ นั่นไง แกมันสัตว์ประหลาด อ่า คำพูดเหล่านั้น คำพูดเหล่านั้นมันทำให้ผมเจ็บเหลือเกิน แล้วยังไม่ได้คุยเรื่องของขวัญเลย จะเอาอะไรไปรอบนี้ มันมีคำที่ใช้สำหรับ มันมีคำที่ใช้ มันมีคำอะไรที่เราใช้กับคนที่หยาบคายได้บ้างไหมนะ หรือไม่ก็ใครสักคนที่ใช้ชีวิตอยู่เพื่อความทรงจำน่ะ ความทรงจำที่ทำให้คุณเนี่ยใช้ชีวิตผ่านวันต่อวันไปได้ โดยที่ไม่มีจุดประสงค์หรือเป้าหมาย มีแต่ความรู้สึกผิดพลาด ทุกคืน เมื่อพยายามจะหลับ คิดว่าเป็นความผิดของตัวเอง แล้ว ของขวัญน่ะ มันเสมอเลย มันเป็นสิ่งที่สำคัญเสมอเลย และผมก็รู้นะ ว่าคุณเนี่ยมีสิ่งสำคัญที่จะให้ผมได้ สิ่งสำคัญงั้นเหรอ อืม อย่างนี้นี่เอง ของขวัญนนั่น ดูเป็นสิ่งที่สำคัญเหลือเกิน ผมขอบคุณมากเลยนะ เอาอะไรไปอ่ะ มันเป็นเวลาตีสามเมื่อแขกได้ทำการจากไป ผมมองเห็นห้องของผม ผมมองเห็นทีวีรายการโปรดของผม ผมได้ยินเสียงมัน มีอะไรอีกไหมนะ อ๋อหรือว่าเอาความทรงจำของเราไปหรือเปล่า นี่ไง ใช่จริงด้วย อะไรบางอย่างที่ฉันควรจะจำมันได้ เอาความทรงจำเกี่ยวกับภรรยาของเราไป เออ ไม่หรอกมั้ง น่าจะเป็นแค่ความฝันแหละ ฉันว่าฉันไปนอนดีกว่า นั่นไง ภรรยาเราหายไปแล้วความทรงจำ แต่ว่าภรรยาเราก็ตายไปแล้วเหมือนกันอยู่ดีนะ บางครั้งน่ะ บางครั้งความทรงจำก็คือสิ่งสำคัญที่เรามีที่ดีที่สุด บางครั้งมันช่วยให้เรามีชีวิตต่อไปได้ แต่ว่าบางครั้งอ่ะ มันควรปล่อยไว้แบบนั้นนั่นแหละ จบ แต่ไม่บอกว่าเป็น bad ending หรือว่า good ending นะ แค่บอกว่า ending let me in ขอบคุณที่มาเล่น โอ้ ใช้ได้เลยนะ ถือว่าเป็นเกมหลอนๆน้อยๆ เอามาใช้วอร์มเสียงให้ผมหลังหายป่วยได้ดีเลยอ่ะ ไม่ได้ยาวมากเท่าไหร่ด้วยประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวผมไปไล่ดูนะว่า choice อื่นมันจะมีอะไรที่แตกต่างไปไหม แต่ว่าถ้าไม่มีก็คงจะจบเอาไว้เท่านี้แหละ ผมเริ่มอาการดีขึ้นแล้ว ก็น่าจะกลับมาอัดเยอะขึ้นได้เหมือนเดิม ทิ้งช่วงไว้ตั้งเกือบสองอาทิตย์เนี่ย หวังว่า โอ บี เอส จะไม่แกล้งผมอีกนะรอบนี้ โอเคครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ไว้เจอกันใหม่เกมหน้าก็แล้วกัน เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ถ้าใครอยากจะไปดู choice อื่น ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ โทษทีนะ ดูเหมือนว่าคุณจะอารมณ์ไม่ค่อยดีใช่ไหมเนี่ย ถึงไล่ผมไปเนี่ยไม่ให้ผมเข้าเลย คุณดูเหมือนว่าคุณจะไม่อยากคุยกับแขกเท่าไหร่เลยอ่ะ ผมเชื่อนะว่ามันจะดีกว่านี้ ถ้าผมมาในคืนที่มันสงบกว่านี้ มาเยี่ยมคุณน่ะ เอาไปดื้อๆแบบนี้เลยเหรอ ตีสองครึ่งคุยกันประมาณยี่สิบนาที ผมเชื่อ ฉันเนี่ยเชื่อว่าเขาจะกลับมา ยังได้ยินเสียงของเขาอยู่เลยอ่ะ ฉันเนี่ยมั่นใจเลยว่าเขาจำฉันได้ ฉันเนี่ยรู้ว่าเขาจะเข้ามาในบ้านของฉัน เขาจะเข้ามาซ่อนในที่มืด เขาจะรอ จนกระทั่งฉันนอนหลับ Bad ending.